รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า <coughs> วันคืนเปลี่ยนแปลงไป เวลาก็เปลี่ยนแปลงไป อากาศหรือว่าฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลงไป แม้แต่ต้นไม้ก็เปลี่ยนแปลงไป ช่วงนี้เป็นช่วงผลิใบใหม่ ใบเก่าหล่นหมดแล้ว ใบใหม่ก็ขึ้นมาแทน อายุเราก็เช่นกัน อายุเก่าหมดไป อายุใหม่ก็เพิ่มเข้ามา <coughs> เราว่าใหม่ แต่แท้จริงก็คือมันเพิ่มเข้ามา จากหนึ่งปีก็เป็นสองปี จากสี่สิบก็เป็นสี่สิบเอ็ดปี จากห้าสิบก็เป็นห้าสิบเอ็ดปี จากหกสิบก็เป็นหกสิบเอ็ด ก็เริ่มไปเรื่อยๆ เป็นการนับ <coughs> อายุของมนุษย์ ซึ่งพุทธเจ้าทรงตรัสกับวิสาขาว่าอายุของมนุษย์นิดหน่อยนะ น้อยนิดมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกับอายุของเทวดา เราทั้งหลายท่านผู้รับชมทุกท่าน <coughs> เวลาเราไปงานศพเขาเรียกงานส่งตการหรืองานสลายร่าง <coughs> เราจะเห็นคำพูดคำหนึ่งว่าขอให้ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ โยมหลายคนหลายท่านอาจจะไม่คิดว่าถึงแม้จะไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ โลกสวรรค์ก็มีอายุ เพราะการมีอายุนั่นเองบนสวรรค์ก็จึงไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน บนสวรรค์ก็ไม่ต่างอะไรกับการเกิดเป็นมนุษย์ เพียงแต่ที่ดีกว่ามนุษย์ก็คือมีสุขโดยส่วนเดียว แต่มนุษย์ที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ และมนุษย์มีโอกาสดีกว่าเทวดาคือได้มีโอกาสบำเพ็ญปฏิบัติธรรม แต่เทวดาไม่มีโอกาสทำความเพียรอย่างนั้น เพราะว่าเทวดามีสุขโดยส่วนเดียว แต่บนเทวดามีการฟังธรรมนะ <coughs> ในวันนี้ก็จะอยากจะมาสรุปให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังว่าอายุของมนุษย์นี้น้อยนิดถ้าเปรียบเทียบกับเทวดา ซึ่งในเรื่องนี้จากหนังสือ <coughs> พุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบเอ็ดนะได้ทรงตรัสพูดถึงเรื่องนี้กับวิสาขา พูดถึงการสมาทานอุโบสถศีลว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ทำให้ผู้ที่สมาทานอุโบสถศีลนั้นได้ไปเกิดเป็นเทวดา แล้วก็มีอายุเป็นทิพย์ สามารถไปอยู่ <coughs> ถึงชั้น นิมมานรตีถึงชั้นอาภัสระ การสมาทานศีลอุโบสถมีอานิสงส์มาก แล้วก็ได้รับ <coughs> ประโยชน์สุขยาวนาน นานกว่าอื่นๆนะ ซึ่งได้บอกอานิสงส์และสมบัติของความเป็น เทวดาในชั้นต่างๆ พระองค์ก็ทรงตรัสกับวิสาขาว่าวิสาขา ถ้าจะเปรียบเทียบกับ <coughs> พระราชาที่มีความสุข จากการที่ได้เป็น อธิราธิบดีแห่งแคว้นชนบทมีถึงสิบหกแคว้นนะอันเนี้ยเป็นความสุขของมนุษย์ เอ่อเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่มีแคว้นสิบหกแคว้นนะ และสมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการนะ แคว้นสิบหกแคว้นก็มีแคว้นอังคะมัคคทะโกสี นะก็ลงท้ายด้วย แคว้นแคว้นชื่อว่า กัมโพชะนะมันมีทั้งหมดสิบหกแคว้นด้วยกันที่ยิ่งใหญ่มาก ในการครองราชย์สมัยนั้นก็ มีเว้นแคว้นสิบหกแคว้นนี่ถือว่ายิ่งใหญ่ แต่พระองค์ทรงตรัสว่าอุโบสถศีลที่ประกอบด้วยองค์แปดนั้นยิ่งใหญ่กว่าความเป็น ผู้ได้ราชสมบัติซึ่งอันเป็นของมนุษย์ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็มีสุขนิดหน่อย นิดน้อยหรือเล็กน้อยเห็นไหมฮะ ก็บอกกับวิสาขามันเล็กน้อยนะได้สมบัติถึงเป็น อธิบดีราชาธิบดีอย่างใหญ่หลวงได้สิบหกแคว้นแล้วเนี่ย นี่จะป่วยกล่าวไปอะไรกับญาติโยมทั้งหลายที่เรามีอยู่เป็นชาวบ้านเป็น คน พอมีบ้านมีเรือนมีไร่มีนาจะไปยิ่งใหญ่อะไรเห็นไหมฮะ <coughs> ในเรื่องนี้ท่านผู้รับชมทั้งหลายอายุที่มีความสุข โดยส่วนเดียวก็คืออายุของเทวดา เราทั้งหลายเป็นมนุษย์ก็ปรารถนาให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่การจะไปเกิดเป็นเทวดานั้นเบื้องต้นก็ต้องมีทานมีศีล มีภาวนา ถ้าเรามีทานก็ไม่ดีศีลก็ไม่ดีภาวนาก็ไม่มี ถ้าไม่ตกนรกได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยดี ตกอยู่ในกลุ่มของพวกไม่ค่อยดีแต่ถ้าเรามีทานพอประมาณมีศีลพอประมาณ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็อยู่ในมนุษย์ที่มีดีพอประมาณอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมนุษย์ที่เลิศนะ มีทานที่เลิศมีศีลที่เลิศมันก็เลิศกว่า อันนี้เป็นวิบากกรรมที่เราก็ทำมา ในเรื่องนี้พุทธเจ้าทรงตรัสกับวิสาขา ซึ่งเปรียบเทียบ มนุษย์กับเทวดา พระองค์ทรงตรัสว่าวิสาขา ห้าสิบปีอันเป็นของมนุษย์นะเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะ ห้าสิบปีของมนุษย์นะเป็นเทวดาชั้นชั้นต้นๆเนี่ย เท่ากับ <coughs> นะวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนี้ก็เท่ากับอายุของมนุษย์ห้าสิบปี นั้นเพราะฉะนั้นเทวดาจึงไม่ค่อยมีเวลากลับมาบอกมนุษย์ว่ามาเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้เพราะว่า <coughs> กว่าจะมาได้ก็ วันหนึ่งคืนหนึ่งกลับมาเอาตายไปเสียแล้วเพราะอายุของมนุษย์แค่ร้อยปีเห็นไหมฮะ <coughs> พระองค์ก็ทรงตรัสว่า <coughs> วิสาขา <coughs> โดยราตรีสามสิบราตรีเป็นเดือนหนึ่งเขาก็นับเหมือนกันนะสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ใน ใน ชั้นจตุมหาราชิกานี้นะมีอายุโดยห้าร้อยปีอันเป็นทิพย์ เขาจะอยู่ บนเทวดาชั้นนี้ห้าร้อยปี นะโยมลองคิดดู <coughs> ห้าร้อยปีอันเป็นทิพย์ เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ถ้าจะนับปีของมนุษย์ก็ประมาณ เก้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันปี โยมลองคิดดูว่าโอ้ยเราจะต้องเกิดมาอีกกี่ครั้งนะ อันนี้คือความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงขนาดเป็นเทวดามีความสุขโดยส่วนเดียวก็ยังไม่เที่ยงเลยนะ ก็ทรงตรัสต่อไปว่าวิสาขา เป็นฐานะที่จะมีได้สำหรับสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้เข้าไปจำอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดนะอันประกอบด้วยองค์แปดก็มีอะไรบ้างล่ะ <coughs> เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการ ลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการดื่มน้ำเมาเว้นจากการ <coughs> ทานอาหารในเวลาวิกาลนะเว้นจาก การดูการเต้นรำนะเว้นจากการนอนบนที่สูงอันยัดด้วยนุ่นและสำลี เนี่ยองค์แปดประการนี้พระองค์ทรงบอกจะได้ฐานะอันนี้นะเห็นไหม <coughs> ถ้าไปเกิดเป็นชั้นจตุมหาราชิกานะ วิสาขาเราหมายถึงความข้อนี้แลจึงกล่าวว่าราชสมบัติอันเป็นของมนุษย์ เมื่อจะนำมาเปรียบเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ของเทว ของ ของอันเป็นทิพย์ของเทวดาแล้วเล็กน้อยนะ เล็กน้อยมากนะ วิสาขา <coughs> ร้อยปีอันเป็นทิพย์ของมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์นะเทวดานี่ก็ นับเหมือนกันสามสิบวันต่อหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกัน ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้จะมีอายุหนึ่งพันปี ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้มีอายุมีความสุขอย่างเดียว หนึ่งพัน ปี และอาหารของเทวดานี่อันเป็นทิพย์นึกอะไรก็สำเร็จการนึกนะอาหารของเทวดาจึงไม่มีข้าวมีนามีสวนมีไร่ มีอะไรเหมือนอย่างมนุษย์อย่างปัจจุบันนี้เรากำลังด่าเทวดาว่า เทวดาไม่เห็นใจมนุษย์ปล่อยฝนลงมานะก็เทวดาไม่ได้กินข้าวเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องว่า ข้าวมันมีประโยชน์อะไรเพราะเทวดามีอาหารเป็นทิพย์ อายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ หนึ่งพัน ปีนะ ถ้าเปรียบเทียบโดยประมาณอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็เท่ากับ สามสิบหกล้านห้าแสนปีของมนุษย์นะโยมลองคิดว่ามันยาวนานขนาดไหนแต่หมดบุญหมดวาสนาของเทวดาชั้นนี้ก็ตกลงมาเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดา เป็นมนุษย์บ้างกลับไปที่เดิมบ้างหรือได้เกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย อันนี้ที่มันไม่คุ้มกันเป็นสุขอยู่อยู่ๆก็เอามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตกนรกอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันเลยนะฮะ พระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปวิสาขาสองร้อยปีอันเป็นทิพย์ นะเป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่งของเทวดาชั้นยามา โดยนับก็สามสิบวันเหมือนกัน เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี เทวดาชั้นนี้นะ นับปีโดยประมาณก็ได้ สองพัน ปีอันเป็นทิพย์มีอายุ สองพัน ปีเทวดาชั้นยามานะ อายุประมาณของเทวดาชั้นยามานะอันเปรียบเทียบด้วยความเป็นของมนุษย์ก็ประมาณ กี่ล้านปีเนี่ยอาจจะมาอ่านโอ้โหหนึ่งแสน หนึ่งแสนล้าน นะ หนึ่งแสน สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านสี่แสน โอ้ไม่ใช่เป็นร้อยนุ่น <laughs> ไม่ใช่หนึ่งล้านหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านปีนะไม่ใช่ไม่ใช่แสนหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านปีโอ้ยมันยาวนานมาก นะอันนี้ขนาดสุขอย่างเดียวนะท่านญาติโยมทั้งหลาย องค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าสี่ร้อยปีอันเป็นทิพย์สำหรับ อันอันเป็นทิพย์ของมนุษย์ซึ่งเป็นเทียบกับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดุสิต มันก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยนะพอถึงชั้นดุสิตนี่ก็อายุสี่ร้อยปีนะ เขาจะอยู่บนนี้สี่ร้อยปี อันนี้ก็ถ้านับโดย ประมาณอายุก็ประมาณ สี่พัน ปีนะ อันเป็นทิพย์อายุโดยประมาณของเทวดาชั้นดุสิตนี้ ก็มากขึ้นไปอีกนะ คือห้า ห้าร้อย นะห้าร้อยแปด แปด ห้าร้อยแปดสิบสี่ล้านล้านปีนะ โอ้มันเยอะมากยาวมากโยม วิสาขา แปดร้อยปีอันเป็นทิพย์ของมนุษย์ชั้นเทวดาชั้นนิมมานรตีก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเทวดาชั้นนี้ก็มีอายุแปดร้อยปีอันเป็นทิพย์นะ ก็หลายร้อยล้านขึ้นไปแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ล้านปีอันเป็นทิพย์ของเทวดาชั้นนี้นะ หนึ่งพันหกร้อย ปีอันเป็นทิพย์ของมนุษย์ซึ่งเป็น เป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่งของเทวดาชั้นนี้โอ้โหเราลองคิดดูสิ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาของเขาก็ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ปีของการมาเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์เราอายุนิดน้อยจริงๆถ้าเปรียบเทียบแล้ว <coughs> ก็มีเหมือนกันสามสิบวันเท่ากับหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกันอยู่เทวดาชั้นนี้อย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละอายุ หนึ่งพันหกร้อย ปีอันเป็นทิพย์เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นนิมมานรตีนิมมานะ ชั้นนิมนิม ชั้นนิมมิตสวัสวัตตีไม่ใช่นิมมานิมมิตสวัสวัตตีนะ วิสาขาก็นี้เป็นฐานะที่มีได้กับสตรีบุรุษบางคนในโลกนี้ที่เข้าไปจำอุโบสถซึ่งรักษาศีลแปดนั่นเองนะ วิสาขาความหมาย <coughs> เอาข้อนี้แล จึงกล่าวว่าราชสมบัติอันเป็นของมนุษย์ จึงนำมาเปรียบเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ของเทวดาเป็นของเล็กน้อยนะอันนี้ก็เพื่อให้เราทั้งหลาย ได้เข้าใจจะได้ไม่สำคัญผิดหวังว่าอยากจะไปเกิดเป็นเทวดาและก็มีความสุข สุขอย่างไรก็ในที่สุดก็ต้องตาย นะเทวดา มีอายุมากเท่าไหร่เทวดาก็ต้องตาย ญาติโยมฟังความไม่สุดก็เลยคิดว่าไปเกิดเป็นเทวดาก็มีความสุขตลอดกาลนาน ไม่มีไม่มีความสุขตลอดกาลนานสำหรับผู้ที่มีการเกิดผู้ที่มีการไปผู้ที่มีการมาอย่างเงี้ย <coughs> เราจะได้เข้าใจมนุษย์อายุร้อยปีนิดนิดหน่อยทำไมผู้เจ้าไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวชั้นดุสิตเนี่ยก็อายุตั้งนานนะ พอหมดบุญหมดวาสนาแล้วพระองค์ก็ทรงเลือกว่าจะเกิดภพไหนดี ก็เห็นว่าภพของมนุษย์เนี่ยดีที่สุดอายุร้อยปีมันนิดเดียวเองนะ วันหนึ่งก็คืนหนึ่งเท่านั้นของเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาก็พระองค์ก็เลยทรงมาบำเพ็ญธรรมในภพนี้แล้วก็ทรง ได้เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วมาแสดงให้เราเห็นว่า สิ่งทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมันไม่ใช่ถาวร ภพทั้งหลายที่เราได้พบอยู่นี้ไม่ใช่ภพถาวรและไม่เป็นใช่เป็นสุขที่ถาวร ถ้าเราจะเอาสุขถาวรภพที่ถาวรพุทธเจ้าว่าเอานิพพาน นิพพานนั่นแหละเป็นนิจจัง คือไม่เปลี่ยนแปลง นิพพานเราจะเข้าสู่สัมมตานิยามคือความเห็นถูกต้องที่เรียกเข้าถึงนิพพานนั้น ก็อยู่ที่การปล่อยวาง ปล่อยวางความรักความพอใจความชื่นชมในราชสมบัติในความดีทั้งหลายออกไป เห็นไหมฮะ อันนี้แหละเมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็ได้สมบัติอันเป็นที่เรียกว่านิจจัง นะแต่ตอนนี้เราได้สมบัติอันเป็นมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติก็ร้อยปีเท่านั้นเอง งั้นอย่ามัวสำคัญผิดแล้วก็มัว คิดว่าเราอยากจะไปเกิดเป็นเทวดาอย่างเดียวนะ แต่เมื่อเรายังมีกิเลสหนาแน่นยังเป็นปุถุชนอยู่ พุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าให้บำเพ็ญธรรม เช่นการบำเพ็ญทาน ฝึกให้ทาน ให้ทานด้วยการให้ข้าวให้น้ำให้อาหาร ให้ยารักษาโรคให้เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องบริโภคต่างๆ ให้กับใครให้กับพ่อกับแม่กับลูกกับหลานกับบุตรภรรยา รวมไปถึงได้มีโอกาสให้แก่พระสงฆ์พระเจ้า ให้อยู่ตลอด ไม่คิดจะเอา <coughs> อย่างเงี้ย บำเพ็ญอย่างนี้ก็จะมีโอกาสได้เกิดเป็นเทวดานะ หรือมากกว่านั้นก็ตั้งใจสมาทานศีล ศีลทั้งห้าข้อ ศีลทั้งแปดข้อ ก็จะได้เกิดเป็นเทวดาในทั้งสิบหกชั้นนี้ได้ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นฐานะที่เป็นไปได้ที่จะไปเกิดเป็นเทวดาทั้งสิบหกชั้นดังที่กล่าวมา อย่างเงี้ย โยมอยากมีสุขก็ทำมาสิ ดังนั้นสุขของมนุษย์นิดหน่อยโยมอย่าคิดว่าโอ้เรามีสุขแต่สุขของมนุษย์เป็นของไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลง ไม่จีรังยั่งยืนอะไร ถึงแม้เราจะมีสุขจากการมีโภคทรัพย์สมบัติ มีลูกมีหลานมีสามีมีภรรยาที่ดีที่น่าชื่นชมอย่างไรก็ตาม ในที่สุดเราก็ต้องจากกัน อันการมีเนี่ยจะคือการพลัดพรากนั่นเอง เรามีอะไรเราก็จะพลัดพรากจากสิ่งนั้นเนี่ย เนี่ยหลักที่มันพลัดพรากมันจากการมี เมื่อเราไม่มีมันก็ไม่มีการพลัดพราก อย่างเช่นเรามีพ่อมีแม่เราก็ต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ มีสามีภรรยาก็ต้องพลัดพรากจากสามีภรรยา ไม่ วันใดก็วันหนึ่งเราจะต้องพลัดพราก จะเป็นอาการใดอาการหนึ่งในที่สุดเราก็ต้องพลัดพราก เห็นไหมฮะ อันพระเจ้าถ้ามีสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีการพลัดพราก มีการจากกันอย่างเงี้ย จะจากด้วยดีหรือจากด้วยแบบน้ำตา หรือจะจากกันแบบถูกบังคับให้จาก <laughs> มันเป็นอย่างนี้ หลักชีวิตเนี่ยถ้ามองเข้าตามความเป็นจริงเห็นแล้ว อาตมาว่าเราทั้งหลายผ่านอายุผ่านเวลามายาวนาน ห้าสิบปี หกสิบปีเนี่ย ประเมินผลน่าจะดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือความคิดความอ่านน่าจะดีขึ้น เห็นประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา ตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาว มีอายุแล้วพอกลางคนมีครอบมีครัวผ่านกามสุขมาแล้ว มีบ้านมีเรือนมีลูกมีหลานเราจะเห็นเลยว่าบริบทของกามสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ไม่ยั่งยืน ถึงจะมีสุขอย่างไรในที่สุดแล้ว ก็ต้องทิ้งไป เราไม่ทิ้งเขาเขาก็ต้องทิ้งเราอันนี้คือการพลัดพรากอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง อามาเคยพูดเสมอว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์นี่เองการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนี่เองที่เป็น ทำให้เรานั้นต้องไปไปมามาพุทธเจ้าว่าการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์คือตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างไปเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเกิดเป็นเปรตวิสัยบ้างอันนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ อันนี้เราทั้งหลายเมื่อกลัวว่าจะตกนรกก็พยายามรักษาความดี มีการให้ทานสมาทานศีลมีการภาวนาอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่ดีจากมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีหรือจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาที่ดีอย่างเงี้ย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลง นั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อเราเข้าใจชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง เราไม่ว่าจะเจอสถานะ อย่างไรเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อเป็นแม่ ในฐานะอันเนี้ยไม่มียศตำแหน่งหรือไม่มีใครมาแต่งตั้งให้เราแต่เขาเรียกว่าเป็นฐานะโดยธรรมชาติ โยมอยู่ไปอายุแปดสิบ เก้าสิบปีถึงร้อยปีโยมก็จะได้ตำแหน่ง เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นทวดเป็นอะไรก็ว่าไปเลยเห็นไหมฮะไม่มีใครแต่งตั้งแต่ก็ว่ามันเป็นไปโดยปริยายอย่างเงี้ยอย่างเช่นอาตมานี้เขาก็เรียกว่าหลวงลุงแล้วนะเป็นหลวงปู่แล้วเพราะว่ามีหลานมีโหลนนะ ซึ่ง ก็เกิดมาโดยไม่ต้องแต่งตั้งเขาก็ให้ตำแหน่งเราอย่างเงี้ย อันนี้ตำแหน่งโดยธรรมชาติเมื่อเราอยู่ไปอายุมากก็ จะได้ตำแหน่งอันนี้นะ เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครจะเป็นพ่อเป็นแม่ถาวรเป็นปู่เป็นย่าถาวรเพราะว่าชีวิตนี้คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจว่าเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลง จะอยู่แบบจำใจหรือไม่จำใจก็ตามในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนแปลง อันเราศึกษาให้ดีผู้เจ้าทรงตรัสว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ตัวเราก็เปลี่ยนแปลงโลกก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็เปลี่ยนแปลง สถานที่บ้านเรือนก็เปลี่ยนแปลงนะอย่างกำแพงเพชรเนี่ยแต่ก่อนมีถนนแค่สองเลนเดี๋ยวนี้วิ่งเป็นสี่เลนเปลี่ยนแปลงตลาดนครชุมตลาดกำแพงเพชร ตลาดบ้านวังชมพูตลาด บ้านมอเสือดุมีการเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านก็เปลี่ยนแปลงคนก็เปลี่ยนแปลง คนรุ่นเก่าตายไปคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาแทนเนี่ย <laughs> มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจเปลี่ยนแปลงอ๋อชีวิตเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอย่ามายึดติดคำพูดหรือยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในตัวเราของเราหรือว่าใครๆก็ตามว่าเป็นของเราไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือโอกาสพูดถึงเรื่องเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เพราะว่าเราอยู่ต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้มีความสุข พระเจ้าอยู่ด้วยกับการเปลี่ยนแปลงโดยมีความสุขทำยังไงพระเจ้าว่าเมื่อเราเห็นสภาพผ่านกาลเวลามาอย่างนี้มากแล้วก็หัดนั่งสมาธิ ทานเรามีอยู่แล้วละ ให้ทานกับลูกกับหลานกับคนกับสัตว์ ไปมีโอกาสได้บำเพ็ญให้กับสมณพราหมณ์ผู้มีศีลเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ให้อย่างเงี้ยเป็นความสุขของเราแล้วนะ อันท่านผู้รับชมทั้งหลาย ถ้าท่านอยากได้มนุษย์อันเป็นทิพย์ก็หมั่นให้ทานหมั่นสมาทานศีล ฝึกนั่งสมาธิเราก็จะได้อายุเป็นพรหมได้อายุที่ยาวนานกว่าเทวดาทั้งหลายอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่คนอื่นมาสร้างเอาไม่ใช่เกิดเพราะกรรมวิบากกรรมอะไรที่มันเกิดขึ้นแต่เกิดจากการเราเห็นว่าเราทำอย่างนี้เป็นความดีและสั่งสมความดี การสั่งสมความดีก็นำสุขมาให้มันจะมันยังไม่ให้ผลตอนนี้มันก็ต้องให้ผลเพราะว่าในที่สุด สิ่งทั้งหลายต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าเราทำดีความดีก็ต้องมากกว่าความไม่ดีนะฮะ ก็เหมือนโยมให้ทานอยู่เสมอสมาทานศีลอยู่เสมอเนี่ยไอ้สิ่งที่จะผิดศีลทุศีลมันก็ไม่มีมันก็น้อยอย่างเงี้ย คนเราจะทำบาปทำกรรมมันก็นึกละอายมันก็ไม่ทำบาปเพราะว่าคนที่ทำความดีแล้วจะกลับไปทำความไม่ดีมันทำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกความดีคุ้มครองความดีรักษาก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาที่ดี แต่อายุของมนุษย์และเทวดาในที่สุดก็ต้องตาย เอานิพพานตินะ คือปล่อยวางความยึดถือในภพต่างๆหยุดการไปกันมาของจิตให้ได้ ด้วยการนั่งสมาธิ จิตนี้พอนั่งสมาธิปุ๊บเราจะเห็นโอ้มันไม่หยุดเลยมันคิดไปโน่นคิดไปนี่คิดทั้งดีทั้งชั่วคิดทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันอย่างเงี้ย พระเจ้านี้นะเห็นจิตเกิดดับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆ อินทรีย์แก่รอบขึ้นแล้วเราจะปล่อยวางจากการยึดถือภพ จากการที่อยากจะไปเกิด มันจะเบื่อไปแล้ว อาตมาว่าพอแล้วนะอาตมาหกสิบสี่ปีอาตมาก็ว่าใกล้แล้วเบื่อแล้วกับการชีวิตที่ไม่อยู่เหมือนการแสดงละครจำเจ เดี๋ยวเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนแสดงบทละครในที่สุดแล้วก็แสดงบทละครบทสุดท้ายคือแก่เฒ่า ไปทางไหนก็โลกอันเดียวกันคือเจ็บปวดแข้งปวดขาจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยกินอาหารก็ไม่ได้ บทละครชนิดนี้ก็อยู่กับเราก็ไม่เห็นว่าจะมีความสุขอะไรมากมายเลยและไปที่ไหนก็มีแต่คนแก่คนเจ็บคนตายเหมือนเหมือนกันเราก็เป็นคนแก่คนเจ็บคนตายเหมือนเหมือนกันอย่างนี้เข้าใจกฎธรรมชาติเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง ก็หวังว่าท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาเนี่ยจะได้ความจริง ซึ่งเราได้บอกว่าลูกหลานหรือใครก็ตามเราไปส่งญาติก็บอกขอไปเกิดบนสวรรค์ จะไปเกิดบนสวรรค์ก็ตายนะ แต่เป็นความสุขระยะ กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านปีเท่านั้นเองนะ ก็ขอโมทนาวันนี้มีทั้งหมดสิบสามท่านด้วยกันนะ ก็มี โยมผ่านนู่นจาก กำแพงเพชรนะบ้านคลองลานได้เข้าเป็นสมาชิกอีกหนึ่งท่านหนึ่งนะ ที่พอจำได้นะ นอกนั้นก็เป็นสมาชิกคนเดิมๆอีกหลายท่านไม่ปรากฏบนแชทนะ ท่านทั้งหลายถ้าเห็นว่าวาระธรรมหรือบทธรรมที่อาตมากล่าวเป็นคำสอนของพุทธเจ้าจากหนังสือ พุทธพจน์พุทธพจน์หมายถึงคำสอนที่พระเจ้าทรงตรัสสอน มีสองค่ายด้วยกันค่ายจากของวัดนาป่าพงกับของ หลวงพ่อสวนโมก อันจริงจะค่ายไหนก็ตามในสุดก็คัดย่อมาจากพระไตรปิฎกของประเทศไทยนั่นเอง นะเป็นพุทธพจน์หมวดธรรมคือธรรมคำสอนของพุทธเจ้าที่ออกจากพระโอษฐ์นะมาประเมินผลมากล่าวท่านทั้งหลายได้รับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา ท่านก็จะพบประสบสุขพบ สุข ดังที่ปรารถนาได้ ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร